นะคะ คุณยุ้ยคุณธัญตกอกตกใจเหมือนกัน บอกว่าพักงานแสดงไปเลยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจอุ้ยจะลาวงการหรือเปล่าเปล่าค่ะ
ค่ะ
คือปีนี้เขาตั้งใจปั๊มลูกเนี่ยแหละค่ะ
อา
ซึ่งล่าสุดนะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ไปเจอเนี่ยค่ะ ที่งานของพระอาจารย์ตุ๋ยนะคะ เกจิอาจารย์ดังที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
เขาเป็นคู่รักสายบุญไปแล้วค่ะพี่ยุ้ยพี่ธัญเปิดใจกับเรานะคะ บอกว่าช่วงนี้นอกจากงานไลฟ์สดขายของในเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ส่วนตัวแล้วนะคะ ก็เอาเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยพาครอบครัวเดินสายทำบุญตามที่ต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ความสุขก็คือได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวค่ะนี่ เห็นคุณย่าปะคะที่นั่งเนี่ยค่ะ ที่พี่แจ๊กกะลีนไปนั่งอยู่ด้วยอายุ
อา
เก้าสิบเก้า ปี
โอ้แข็งแรงนะ
อุ๊ยยังดูแข็งแรงนะ
ย่าแท้ๆของพี่ธัญ คือได้มาทำบุญด้วยกันมีความสุขเนี่ยแม่ของพี่ยุ้ยเนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ยคุณผู้ชม มากันทั้งครอบครัวอิ่มอกอิ่มใจเลยล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทั้งคู่บอกว่าเตรียมตัวปั๊มทายาทแบบจริงจังค่ะ โดยตั้งเป้าแล้วนะคะ ว่ายังไงพ่อแม่ก็ต้องได้อุ้มหลานปีนี้แน่นอนค่ะ ส่วนข่าวลือลางวงการนะคะพี่ยุ้ยพี่ธัญบอกเลยนะคะ ว่ายังรักและทำงานต่อไปแน่นอน แต่ช่วงนี้ขอพักงานหน้าจอทั้งหมดเลย เพื่อมาสร้างครอบครัวแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ ก็อยากจะมีอุ้มให้พ่อแม่ได้อุ้มหลานนะคะ
ค่ะ
ใครคิดถึงก็ติดตามได้ในโลกโซเชียลไปก่อนนะคะ
ก็ถ้าคิดถึงเราเปิดทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ค่ะได้เจอพวกเราบ่อยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ขายของอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ เจอแน่นอน
ไม่ได้รับงานละคร
อ๋อตอนนี้เราเตรียมตัวจะมีน้อง
ใช่ เตรียมตัวจะมีน้องอืม
ครับผม ได้ครับวันนี้
อืม
ปีนี้แหละครับต้อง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 มีแล้วครับเพราะว่า
ต้องมีแล้วใช่
จากอายุแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้ว
นะคะ ก็ยังติดตามได้นะคะ แต่ว่าเราเห็นภาพครอบครัวอย่างนี้แล้วมีความสุขเนาะ
เนาะ
นึกถึงพ่อแม่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเก้า ปีคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
แรงมากเนาะ
คือเราแบบนั่งอึ้งแบบคุณย่า เก้าสิบเก้า แล้วอ่ะ
โอ
อื้
ใช่ค่ะอ่ะคุณย่าคุณยายรออุ้มหลานกันแล้วจัดให้กันได้เลยนะคะ
ม ค่ะ แข็งแรงนะคะ
เอฟซี
อืม
ค่ะ
ก็รอติดตามอยู่เหมือนกันกับความน่ารักนะคะคุณ
ค่ะ